สวัสดีทุกคนผม zalvo นะครับ และขอต้อนรับเข้าสู่ comp ไม่ลับหมายเลข 3 กับ comp Jinx 3 Runaan Hurricane comp นี้ครับเป็น comp ที่มีคนแนะนำผมมานะครับว่ามันเล่นแล้วมัน work ซึ่งเวลามีคนบอกว่าอะไร work นะครับผมจะไม่ตัดสินใจโดยด่วน แต่จะเป็นลองก่อนนะครับว่ามันสามารถเล่นได้จริงหรือเปล่าซึ่ง มาเล่นได้จริงครับ comp นี้นะครับเอาจริงเป็น comp กึ่งมีมนะครับไม่ได้เป็น comp รอดนะครับอันนี้เอาไปเล่นเอาสนุกนะครับอาจจะได้เฮฮาปาร์ตี้สร้างความสัมพันธ์กับเพื่อนๆนะครับหรือว่าคนแปลกหน้า แต่ว่านะครับอาจจะยังไม่ใช่ comp ที่เอาไปลง rank และแบบขึ้นเป็น challenger อันดับหนึ่งของประเทศไทยได้เลยแต่นะครับ comp นี้นะครับเป็น comp มีมเอาไปเล่นกันได้นะครับ comp นี้ครับเราใช้ความสามารถตามนี้เลยนะครับเราให้ Jinx นะครับถือ Runaan Hurricane 3 ชิ้น ซึ่ง Jinx นะครับเวลาใช้ skill เนี่ยมันจะทำการยิงจรวดนะครับรัวๆในระยะของตัวละครที่ตีถึง ถ้าเราใส่คู่กับ Runaan Hurricane นะครับการที่มันยิงกระสุนรัวๆเนี่ยจังหวะที่มันใช้ skill เนี่ยมันนับเป็นการโจมตีปกติด้วย ซึ่งมีการอัปเดตมานะครับใน patch ที่ผ่านมาทำให้ตอนมันใส่ Runaan Hurricane 3มันปุ๊บนะครับตอน Jinx ใช้ skill ปั๊บกระสุนนะครับจะพุ่งมารัวๆเลยทีเดียว เวลามันติด Gunner กระสุนก็จะแรงขึ้นตามไปด้วยทำให้นะครับ Jinx เป็นตัวละครที่น่าจะโหดมากๆ ในการที่จะใส่ให้มัน skill รัวๆซึ่งอย่าลืมนะครับว่า Jinx นะครับมี mod จากซอนด้วย เพราะว่าเราจะเล่นเป็นซอนนะครับ2-4ทำให้นะครับเวลาได้พวกที่มันตีเบิ้ลอย่าง Robotic Arm อะไรพวกนี้ มันก็จะ proc ตอนใช้ skill ไปด้วยทำให้กระสุนนะครับรัวขึ้นไปอีก เป็น comp นะครับที่น่าจะโคตรมันมากๆ เหมาะกับสมัยตอนนี้นะครับที่เราเลิกอิ่มตัวกับ TFT comp เก่าๆกันบ้างแล้ว โดย comp นี้นะครับอย่างที่บอกนะครับใช้ความสามารถของซอน4นะครับแต่ว่าส่วนมากเช็คซอน2นะครับเพราะว่าเราจะใช้ซอน2ไปสักพักจนกว่าท้ายเกมนะครับใส่เซริใส่เออร์กอตแล้วก็ตามภาพนะครับเซจูนี่นะครับจะเป็นแท้งหลักของเรา นอกจากว่านะครับคุณได้ Y 3ดาวเร็วมากๆ Y นะครับเป็นตัวละครแท้งที่ค่อนข้างดีช่วงกลางเกม แต่ช่วงท้ายเกมนะครับ Y เจ๊แกจะหายเร็วมากๆ เพราะว่าค่อนข้างที่จะสู้ไม่ค่อยไหวแล้ว หายเร็วไม่เกรงใจน้องสาวที่อยู่ด้านหลังเลยทีเดียวทำให้นะครับเซจูนี่จะเป็นแท้งที่ผมชอบไปเล่นซะมากกว่า แล้วก็จับผสมนะครับกองหลังจะเป็น Gunner ถึง 4 ก็คือครบเลยครับ Gunner 4ตัวไม่นับติตาน่าน้องคนเดียวไม่ใช้เซนน่านะครับวางซ้ายสุดเพื่อว่าเวลาใช้ skill ปั๊บ skill นะครับจะได้โดน Jinx ไปด้วย พอ Jinx ได้โล่ก็จะได้ตีเร็วไปด้วย และ carry รองนะครับส่วนมากจะเป็นเออร์กอดซะมากกว่า เพราะว่ากว่าเซน่าจะมาเกมมันจะจบแล้ว แล้วก็เซรีนะครับปัจจุบันค่อนข้างที่จะใช้แบกไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ comp นี้นะครับก็จะประมาณนี้เลยทีเดียว และท้ายเกมนะครับสามารถติด Piltover ได้ถึง 3 ด้วยเลยทีเดียวทำให้ comp นี้นะครับถือว่าโคตรโคตรมันมาก โดยวิธีการ level up นะครับสำคัญกับ comp นี้มากนะครับก็คือเราจะใช้การ level up แบบ slow roll 6ก็คือคุณนะครับจะต้องทำการไปอัพถึงแค่เลเวล6ปั๊บหลังจากนั้นนะครับตังที่เกินมาจาก 50ทำการสุ่มนะครับหา Jinx Jinx นะครับต้องเป็น 3 ดาวให้ได้ส่วน Y นะครับไม่จำเป็นทำไมถึง Y เกี่ยวอะไรด้วยครับเพราะว่า Y นะครับเป็นตัวละคร 2 บาท เท่ากับ Jinx ก็คือที่เลเวล6โอกาสออกตัวละคร 2 บาทเยอะสุดทำให้ครับคุณอาจจะมีโอกาสเจอ Y 3 ดาวไปด้วย บางครั้งคุณอาจจะได้ Y 3 ดาวก่อนบางครั้งคุณอาจจะได้ Jinx 3 ดาวก่อนนะครับสมมุติถ้าคุณได้ Jinx 3 ดาวแล้วนะครับคุณก็สามารถที่จะขึ้นเลเวล7เลเวล8ไปใส่พวกตัวละครแพงต่อได้เลย แต่ถ้าแบบ Y ขาดอีกนิดเดียวก็ครบแล้ว อาจจะลองเสียเวลาทั้งตา 2 ตาหา Y 3 ดาวก็ได้นะครับแต่ว่าจากที่ลองมาเนี่ย Y 3 ดาวถึงจะมีของแท้งครบ ไม่ได้สามารถแทงได้ดีขนาดนั้นนะครับ ต่อมาคือ Legend นะครับ Legend อันนี้สำคัญมากครับ เราต้องการ Runaan Hurricane 3 ชิ้น นั่นหมายความว่าใช่ครับ เราต้องไปพึ่ง Legend Twisted Fate อย่างแรกนะครับคือการหยิบ Pandora Item นะครับ ไม่ว่าจะเป็น 1 2 หรือว่าจะเป็น Pandora Box อันนี้สำคัญมากนะครับทำการหยิบธนูหยิบพระคุม หาตัวละครนะครับ ถือของรอไปก่อนใน bench ก็ได้ เราไม่ต้องการได้ธนูสุ่มไปเป็นอย่างอื่นใช่ไหมครับ ในเมื่อได้มาแล้ว ก็ทำการสุ่ม Runaan Hurricane นะครับ ให้ Jinx สามารถเลยทีเดียว บางคนบอกว่า เอ้ย แล้วถ้าแบบใส่อย่างอื่นแทน Runaan สักชิ้นได้ไหม อาจจะเป็นจอเกาะ IE กุนซูอะไรอย่างนี้ ก็ได้ครับ แต่ว่าที่ผมลองมาเนี่ยเป็นเวอร์ชันที่แบบ3 Runaan แล้วมันก็มีหน้าที่ของมันอยู่ คือ Runaan นะครับ มันจะเหมือนกับ Jinx ตีแทงอยู่ แต่กระสุนย่อยนะครับ กระสุนลูกศรของ Runaan เนี่ย มันไปโดนตัวละครมาบางตัวอื่นได้ด้วยทำให้ Jinx นะครับสามารถฆ่าศัตรูหลายตัวได้จากการ cast นะครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับ ที่เหลือนะครับก็หาของแท้งจาก Legend Twisted Fate นะครับ Pandora Item เปลี่ยนของที่เหลือนะครับเป็นของแท้ง ถ้าของเหลือต่อก็เอาไปใส่ให้Urgot ได้เลยนะครับ พวก mod นะครับที่ผมชอบอย่างที่บอกนะครับจะเป็นพวก Robotic Arm ซะมากกว่า Robotic Arm นะครับผมว่าดีสุดเพราะว่าการทำให้ Jinx นะครับสามารถยิงเบิ้ลได้ เวลามันยิงเบิ้ลกระสุนที่ออกมาจาก Runaan ก็จะเบิ้ลพอมี 3 ชิ้นก็จะเบิ้ล3ลูกเลยอะไรแบบนี้นะครับมันจะคุ้มมากๆ ที่คุ้มรองลงมาก็อาจจะเป็นพวกแบบที่มันเพิ่ม damage เป็นไวรัสอะไรพวกนี้นะครับใส่ได้หมดเลย ของแท้งนะครับก็เอาไปใส่ให้กับ Urgot ก็ได้นะครับถ้าคุณได้ตาซอนเอาไปให้กับเซจูนี่นะครับเพราะว่าคุณมีโอกาสที่จะได้พวก Exoskeleton ทำให้ถึกเข้าไปใหญ่ คุณมีโอกาสพวก Chem Tank ทำให้ตายและระเบิดนะครับก็จะคุ้มมากๆเข้าไปใหญ่ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับไม่ค่อยแนะนำให้เอาไปให้กับ Y แล้วก็ถ้าที่มันเต็มจริงๆเนี่ยเอาไปให้กับเซรีได้นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกครับเซรีไม่ต้องหาของสักเท่าไหร่นะครับ comp เรานะครับก็จะประมาณนี้เลยเป็น comp meme นะ เอาไปลองเล่นได้แต่ว่าอย่างที่บอกนะครับมันเป็น comp meme แต่มันเก่งอยู่นะแต่นะครับถ้าใครต้องการลอง comp ลับอย่างนี้ให้คนแบบติ๊กติ๊กแบบ question mark ว่าแบบเฮ้ยอะไรนี่เอามาจากไหน ก็พิมพ์ไปบอกครับว่าเอามาจากช่อง zalvo นะครับเอาไปเล่น comp นี้ให้สนุกนะครับอันนี้เป็น comp ที่ผมหนุกมากๆ และในคลิปที่เอามาให้นะครับก็มันมากๆ จะเป็นไงนะครับในการเล่น comp แปลกๆแบบนี้นะครับน้อง Jinx ถือปืนแล้วก็ธนู 3 ดอก ธนู 3 เล่ม ธนู 3 คัน ธนู 3 อัน ไว้เจอใหม่นะครับในคลิปหน้าแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ zalvo ในการหา comp ลับต่อไปนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
นี่ combat มาแล้ว combat มาแล้ว ธนูครบแล้วด้วย โล พิจารณา2ดาว ไม่ต้องหยิบก็ได้ปะหยิบมาทำไมไม่เป็นไรค่าเท่ากัน จริง เชนมีที่ลงดีๆปะเอาว่าจริงเชน1ดาวไม่แย่นะ จริงเอโคอ่ะฮะ เยียบเยียบเชน1ดาวผมว่าไม่แย่ เอาจริงหลบอะไรมีอะไรมาเหรอมีอะไรมาเหรอ ไม่มีนี่ อ๋อหลบก่อนที่จะสุ่มใช่ไหม โอเลียนาไม่ใช่คือมัน2ดาวแต่น่าจะเป็น2ดาวที่ห่วยครับโอเลียนา Hello YouTube เห็นนากามะทำไปเวท3ตีไกลโหดอยู่นะครับ น่าจะโหดแล้วไปเวท3ตีไกลโคตร safe อะฮะ ทำไมชนะง่ายจังอะ สงสัยรอบนี้มีคนอดเต้นไก่ย่างว่ะ ยังไม่รับความกากของจี้เหรอ
มึงว่าน้องแป้งอย่างนี้ได้ยังไง
รู้ไหมว่า skill น้องแป้งเคยเกาะจรวดแล้วก็ลอยขึ้นไปแล้วก็ตู้มลงมาเลยนะเป็นลูกกูซูกูไม่รู้นะ3ชิ้นมันจะตีฟิฟฟิฟฟิฟ อ่ะดูเดี๋ยวน้องจะชักกระตุกนี่น้องชักกระตุกน้องชักกระตุก รอบนี้โอ้โหเสียใจด้วยครับไม่มีคนได้เต้นท่าไก่ย่างแล้ว รอบนี้ผมขอเปลี่ยนผมไม่เอาวายแทง ผมจะเอาเซจูดี้แทง เพราะว่าวายยืนได้น้อยมากยืนได้ไม่ค่อยเยอะ วายแทบไม่ยืนอ่ะ เรียกว่านั่งเลยครับ รอบนี้ผมจะเอาเซจูแทง โอ้ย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 ใกล้3แล้วใกล้โอ้ my god อัปเกรด อ่าฮะขอเข็มขัดเพราะจะแรงตามเลือดใช่ไหมฮะนี่เกินมาอยู่แต่มันเชนมันเก่งมันสามารถประสานอินได้ อยากได้เฟลยอร์ด1ตัวว่ะเพราะว่าเจาะเกาะเราห่วยเดี๋ยวถ้าแพ้ปุ๊บเอาออกเพราะว่าถ้าแพ้แปลว่าเจาะเกาะเราไม่ค่อยพอ นายทำได้ zalvo หมายถึงว่าชนะได้ใช่ไหมครับผม เต้นได้อะมึงเอ้ยถึงปะเนี่ยเอ้ยไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงหนึ่งเอ้ย5ช่องไม่ถึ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 งจริงไม่ถึงจริง
お前はもう死んでいる。何？
ไอ้เชี่ยถึง เอ้ยชนะเอ้ยเห็นว่ามันเก่งมากเลยครับเวลาได้ robotic arm อะ คือมันตีเบิ้ลแล้ว damage มันเยอะมากเลยอะ กูเป็น zalvo ตัว ฉันไม่อยากเลือกฉันไม่อยากเลือก ฉันไม่อยากเลือก ฉันไม่อยากเลือกฉันไม่อยากเลือก ฉันไม่อยากเลือกตอน6ก่อนตอน6ไปถึงไหมอะตอน6มันไปไม่ถึงปะ ตอน6มัน ไปไม่ถึงปะวะ ตอน6มันไปถึงเหรอ1 2 3 4 5 6ตอน6ไปถึงเหรอ ตอน6ก็ได้วะ นี่กูเสียเวลาเต้นจนเกมมันเริ่มเลยเนี่ย ผมกำลังคิดว่า win con เราอยู่ที่ซอน6จริงๆครับ อยากได้เจดว่ะหมาออก อะไรอะเศษอะไรมันกระเด็นลงมาเนี่ยอะไรอะอ๋อขนมมัน กูมาเอโค3แล้วก็ปัญญาอ่อนเองเลยดีกว่า ตอน4เป็นเคมแทงเคมแทงให้จาวัน เคมแทงให้จาวันไซออนไม่คุ้มไซออนมันกว่ามันจะตายมันนาน เซริมา ตอน6แล้วเหลือแค่ up level จริง3นี้หนูอย่ามาลีลากูรีบเร็วเดี๋ยวกูตายก่อนที่จะไปถึงเลเวล8เร็วกูทำซอน6ได้แล้วเนี่ย เพราะว่าผมมีวาหมอกครับมันคุ้ม ซอน6ได้อะไรอ่ะได้อะไรอ่ะ การโจมตีจะสร้างความเสียหาย 50% เป็นโบนัสความเสียหายจริงไม่จริงโจ้เอื้อ Heavy Machine กันเอ้ยรอบนี้มา รอบนี้มา เรียบร้อย ตอน5อ่ะฮะตอน5หรือ Redemption คุมวะ อยากโลภรอหน่อยแต่อาจจะไม่จำเป็นต้องโลภรอก็ได้ขนาดนั้นก็ได้ กอดเดี๋ยวมีของสักชิ้นหนึ่งนะหนุ่มเผื่อหนุ่มเป็นตัวละครช่วยกันหน่อยนะแต่เราสาวอยู่ตรงนั้นไป นี่ไม่ใช่แล้ว8ลงเซริเป็นซอน6แล้วทุกคนก็จะ อ่ะฮะ ให้3ชิ้น position change มันไม่ต้องหรอก เวล6เงิน50พี่ยังชนะเวล8เงินหมดเลยไปซอน6ได้อีกไม่ได้ที่1คือพลาดแน่นอนครับพ่อหนุ่มไม่ได้ที่1กู ไม่ มีสิทธิ์ที่จะไม่ได้ที่1อยู่ แม่คือมาชนะเพราะว่าเราเก่งอะครับผมตอนนี้จิงเราเก่งขึ้นแล้วตายกูระเบิดนะตายมึงเจ็บนะตายเจ็บนะอย่าแนะนำคำเตือนจาก zalvo ครับอย่าให้เซจูนี่ตาย ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ อยากโลภว่ะคือผมต้องการใส่เป็น Protector Wow เริ่มมาใช้ skill เลยแล้วก็จิงยิงศัตรูจะเจ็บมากๆใส่ดูซอน6ว่ามันให้อะไรครับผมไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ใส่อยู่แล้วเซอร์ไพรส์ ชีวิตเราต้องมีเซอร์ไพรส์บ้างครับผม ถ้าเรารู้ก่อนเดี๋ยวมันไม่หนุกครับผมเราต้องเซอร์ไพรส์ คุณเซอร์ไพรส์เปล่า ไม่นะไม่เข้าได้ ซอน6 Shimmer Injector ทางเทคนิคหนูน่าจะเป็น carry ลองได้นะแต่กูไม่เชื่อมึงวะ ตุ่มเหลือ30ครับเผื่อได้ซีนี่ อด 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 ไก่ย่างถูกอด อดแน่นอนอด อด กูบอกเลยว่าอด ไม่มีทางที่บอร์ดแบบนี้ตอน6แบบนี้จะพ่ายแพ้หรอกฮะน้อง จริงจักกระตุกดิ จะต้อง เยี่ยมมันว่ะ TFT เวลาเราเล่นปกติมันน่าเบื่อนะครับเราต้องใส่ inner เข้าไปจริงจักกระตุก จักกระตุก จักกระตุกคือแบบจาก Robotic Arm ครับ โอเคเรามาดูทีละอันกันนะครับเรามี mod 3อันนะครับ mod ที่1เป็น Robotic Arm การโจมตีจะมีโอกาส 60% ในการที่จะตีเพิ่มขึ้น1ครั้งกูเรียกว่าชักกระตุกเพราะมันเหมือนคนกำลังกระตุกอยู่ ถ้าเป็น Overcharge นะครับการโจมตีจะสร้างความเสียหาย 50% จากพลังโจมตีเป็นความเสียหายจริงไม่ได้โกหกนะครับความเสียหายจริงต่อมาครับผมคุณไม่น่าเห็นแต่ว่าผมเห็นครับ Unstable Chem Tank นะครับได้รับพลังชีวิต 33% และจะระเบิดตัวเองเมื่อตาย และจะสร้างความเสียหายนะครับ 30% จากได้สูงสุดในระยะ 2 ช่องถ้าเป็น Overcharge จะระเบิดแรงขึ้น 45% หมายถึง 2 ช่องเป็น 3 ช่อง ต่อมานะครับ mod สุดท้ายก็คือ Shimmer Injector นะครับได้รับความโจมตีเพิ่มขึ้นและเมื่อตายครั้งแรกปั๊บจะได้ฮิวแล้วก็เพิ่มไปเป็น 100 เซรีกู2ชีวิตนี่ว่ะ แปลว่าเซรี2ชีวิตนี่นะ เชี่ย เซรี2ชีวิตลืม โอ้เป็นงั้นให้เอาจอก่อให้น้อง มาเลงแถวนี้ทำไมมาเลงแถวนี้ทำไม มาขอหน่อยกูแพ้มาทั้งวันนะครับขอกูบ้าสักวันหนึ่งเถอะ ใส่เลยป่ะครับใส่เลยเปล่าใส่เลยเปล่าถ้าไม่ใส่เดี๋ยวไฟไม่หายลุกนะครับ ใส่ได้ จาว่ามาตรงนี้ใช่ไหม ไปที่เซจูนี่เซจูนี่มันเก่งกว่าจริงว่ะเราไม่ควรเสียเวลาไปให้จริง น่าสนใจจริงๆ ฟุกพ่ายแพ้ น่าสนใจจริงๆ การพ่ายแพ้ครั้งนี้ฉันจะจำไว้โอ๊ยอดเต้นไก่ย่าง 100% แล้วครับผมขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับใครที่กำลังแบบจะกดอัดจอไว้อยู่เอาไว้แบ็กเมย์กูเล่น เสียใจด้วยนะครับ รีเซรีทิ้งตอนนี้เอาไปใส่เออก่อนนะพี่ฮิว 100% คุ้มกว่าแทงได้ damage ได้ น่าสนใจจริงๆอย่าฆ่าน้อง มันถึงได้ไงวะ น่าสนใจจริงๆ เป็นไอเดียที่น่าสนใจมากเราจะเอาผู้หญิงหัวเขียวถือปืน หน้าตาสาวๆมาจากเกม Valorant ชื่อว่านีออน หรือว่าเราจะเอาคนพิการที่มีกล้ามปูแล้วก็พูดไม่ได้แล้วก็มีปืนดีผมเลือกใครดีนะ พนันแบบนี้บ่อยๆนะครับสักวันคนดูจะต้องเห็นไก่ย่างได้แต่ผมไม่พนันในรอบที่ผมไม่มั่นใจหรอกนะฉะนั้นรอบไหนผมมั่นใจอย่าหวังเลย <laughs> เซนะเซนะเซนะเซ เห็นแล้วกูเครียดจริงๆเลย ผมไม่ถึง10 บาทพอเซน กูไม่ซื้อกูไม่โดนหลอกขายหรอก อีกชิ้นนึงให้ก่อนดีกว่า ตะกอนไปครับ น่าจะต้องโดนหลายตีน เซนหน้าอยู่ไหนอะต้องการเซนหน้าวะ เอ้ยลืม position ช่างมันเถอะครับ ทำไมเฮอร์เมเดนเกอร์ยืนแบบเนี้ย เอาละครับเห็นแววไก่ย่างแล้วเอ้ยกูไม่ได้บอกว่าไม่ใช่หนึ่งจะไม่ไก่ย่างกูบอก top 4เพราะกูรู้ว่ากูมีสิทธิ์ไม่ top 1อยู่ แต่ก็ไม่แน่ครับ win con ต่อไปเราคือไอเนี่ย win con ต่อไปเราคือตัวละคร4บาท3ดาวอะถ้าจะมาช่วยนะ โอเคโอเคไม่ได้มีท่าไม่ตายนะครับผมไม่ได้ใช้นี่ เซรีพลาดโอกาสไป2ดาวพอดีเลยเนาะเพราะถ้าขายเซรี2ดาวน่าจะไม่คุ้มเลยดิ ที่1แพ้บ้าง ที่1แพ้เป็นบ้างไหมเนี่ยอ้าวเยี่ยม โอ้โห โอ้กูนวดกับที่1ยาวๆอ่ะกูเหนือง ทุกคนครับช่วยกันช่วยกันหาลี2ดาวเซน่าเซเย้เห็นไหมทุกคนช่วยไงมันเลยมา กูชนะละ ขอรับชัยชนะไปเดี๋ยวนี้เซรีออกไปดิ <laughs> เซรีไม่มีวันได้2ดาวอ่ะ เฮ้ยจะมาส่องนี้ทำไมอ่ะ เห็นอย่างนี้มันเครียดรู้ไหมไม่อย่าทำอย่างนี้นะ อย่าทำอย่างนี้ใส่ผมนะมาส่องแบบบ๊อบเนี่ยกูเครียดนะ กูตกใจกูกังวลนะ อย่ามาส่องวับผมอย่างนี้ผมเครียดนะ ถ้าเป็นโรคความดันที่ความดันขึ้นเลยเนี่ย ผมคิดว่าจริงไม่ต้องการ buff เจสหรอก ผมยอมให้จริงตีฟรีดีกว่ามาโดนจาวันนะครับ เออกอดฟื้นคืนชีพเออกอดฟื้นคืนชีพ เป็นหน้า skill ฟึ่มจอกก่อนนะแบบแล้วก็ตุ๊บตุ๊บเอาว่ะเอาว่ะอ้าว เฮ้ยอาร์คชาน อยากเข้าชมรมคนปัญญาอ่อนอีกเหรอ อาร์คชานมึงจะปัญญาอ่อนแล้วนะมึงไม่อยากปัญญาอ่อนหรอกนะกูมั่นใจ คือผมไม่สามารถวางวาง ผมทำแบบนี้ดีกว่า ไม่มีทางที่ อยู่เป็นก้อนแบบนี้ไม่มีทางที่อากาชานเอ้ยไม่มีทางที่จาวันจะไม่เล็งเว้ย เราจะเก็บตัวละ5 บาทไหมครับมันไม่มีเนาะ เอ้ยเราทำแบบนี้กูตื่นเต้นเอ้ยหยุด มาเข้ามาดูบอกกูยาวๆแล้วค่อยกลับทีเดียว ยังอีกยังอีกยังอีกอยู่ใช่ไหมนะอยู่ในนี้ใช่ไหมเนี่ย ไม่ต้องมาวิ่งมาเป็นกูตื่นเต้น เอาใหม่ คือผมหลบเลเซอร์ไม่ได้ถ้าผมหลบเลเซอร์ผมไปที่ที่แบบอาร์คชาเรียนเราตายแน่นอนวางนี้วางนี้ได้อยู่ ฟึ่มเจาะเกาะทั้ง map จริงแล้วอีกลูกรอบนี้ได้ buff แล้วรอบนี้ได้ buff แล้วจริงยิง เอาแล้ว comeback แล้วโอ้ติดกล้ามปูอุ้ยอุ้ย เกมอาจจะมีการเปลี่ยนนิดนึงนะครับ กอดกอดเขาจะเก็บคาสเต้3อะไรแปลกๆป่าวะ ไม่มีเนาะ ถ้าไม่มี กูจะได้ กันตายหนึ่งคน ผมไม่มีขายไดโนเสาร์อยู่นะแต่จะขายตอนรอบท้ายครับ อย่าเพิ่งขายเรายังไม่ตายจะขายทำไมยังไม่ตายยังไม่ตายรอจะตายก่อนก็ขาย เดี๋ยวนะ กูอยากเลเซอร์มันกลับอ่ะใช่ไหมใช่ไหม รอตังค์บอกก่อนค่อยขายครับ ตอนนี้เดี๋ยวนะใครที่มีคู่มายิงกันตรงนี้ ใครที่ไม่มีคู่โอเคครับโอ้โอ้เอ้ยไม่ยากไม่ยากคาซันเต้ไม่มีทางเตะตัวละครที่ยืนแถว2 oops อยากเตะเหรอ เข้ามาเตะกูดิ ไม่มีทางเตะตัวละครที่ยืนแถว2ครับผมดังนั้นวิธีการแก้คาซันเต้ทำงี้ครับ แต่คือมันคาใจ Jinx มานาน101ดอเมเชียนเนี่ย
I've got you in my
เออกอดเออกอดอย่าเตะเออกอดกูอย่าเตะเออกอดนั่นแหละเอ้ยโดนระเบิด เอา Jinx หายไปไหนอะเมื่อกี้ผมเห็น Jinx เลย Jinx หายไปไหนวะ Jinx หายไปไหนอะ เมื่อกี้ Jinx โดน Jinx โดนไอ้นี่ยิงแน่เลย โอเค win con ต่อไปคือเออกอด3ดาวเรามีเวลาอีกประมาณ 2-3 turn ครับหลังจากปูหลังจากกบไปตัวเอ๊ะชื่อหลังจาก มันตัวอะไรวะหลังจากอีกตัวหนึ่ง โอเคขายได้มูลค่า30ทองขายครับเอาทองนะครับเอาทอง เมื่อเอาตีฟโกบอ่อนมาทำไม โอเค ลืมมันเป็นคอม อาร์คชานแทงยืนหน้าค่ะ แล้วกูจะใส่ใครอะแบ็กสมิธออน แบ็กสมิธออนเอโคไหม โดสไนสองหัว คือกูต้องมานั่งหลบ ไม่มีทางโดนเทนหน้าตราบใดที่มันยังไม่ตายมันไม่มีทางโดน แล้วกูจะยิงก่อนด้วย ไปไอ้พวกแทงก็ไปด้านหน้าเร็วกูจะโดนสอยแล้วไปนั่นแหละไปด้านหน้าไปด้านหน้า นั่นแหละ เฮฟวี่ไปชิงกัน เกมอาจจะมีการเปลี่ยนนิดนึงนะครับเป็นหน้า2ดาวหน่อยดิกูต้องการความช่วยเหลือ เอาดิไม่ยอมหรอก เอโคเดี๋ยวของเปลี่ยน ไม่ยอมง่ายๆหรอก ผมไม่ยอมง่ายๆหรอก เราข้ามจังหวะตีปูไปดิกูจะรีบสุ่ม เอโค3เจ3ที่2แล้วไม่น่าเชื่อแน่นอน ได้คลิปแล้วกูปิดคลิปมา2คลิป ทิ้งนั่นแหละข้ามช่วงตีคลิปไปจะได้ไม่ต้องเสียเวลา โอ้มีคนต้องเสียเวลานิดนึงนะครัช ผมเก็บ5 บาท 3 ดาวได้ปะได้อยู่ได้อยู่ มีคนต้องเสียเวลานิดนึงนะครัช เริ่มมาตีโคครับ ตีโคครับ เอาทำไมอ่ะ อ๋อ มันไม่ใช่เอโคของกู เขาไม่ใช่ของเราโอ้ย เขาไม่ใช่ของเรา ผมไม่รู้ว่าเอโคตัวนั้นไม่ใช่ของเรา มันเป็นวิญญาณ <laughs> ชนะปะเนี่ยเอ้ย ไอสัตว์เออกอดขยับมาหน่อยดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเออกอดกูมีอมตะนะอุ้ยเกมอาจจะเปลี่ยนนิดนึงนะครับ มารอบนี้กูมั่นใจมาก เซรียังไม่สองเลย เซรีไม่สองเลยช่างมันเถอะเซรีไม่มีประโยชน์แล้ว อ้าว โอ้โห เอ้ยมันจะเก็บอะไร3 ดาววะเนี่ยเบลเวตเหรอได้เดี๋ยวกูดักเบลเวตให้รอก่อน โอ้โห ฮอลคัตเชอร์2 อัน โอ้ยวันก่อนผมหัวเราะแล้วแบบหูอื้อไปเป็นยาวๆเลยอะ โอ้ยมือชาตื่นเต้นเอาดิเอโคกูเลือด 4,000 มีมในคลิปเลยนะครับ เอ้ยเบลเวต3เหรออย่าเตะเซจูนี่นะอย่าเตะเซจูนี่นะเซจูนี่แต่โอ้ย จริงหายแล้วเหรอ จริงเล่นซ่อนแหบเก่งจริงๆเลยจริงหายได้ไงวะอ๋อเซจูนี่โดนเตะ ไม่เป็นไร เรายังมีเลือด หยดสุดท้ายอยู่ไฮเปอร์โล ไฮเมอร์กูไม่ต้องซื้อก็ได้ปะหน้าตากูเหมือนจะทำไฮเมอร์3 ดาวได้ปะแล้วทำไมกูไม่ซื้อเซนหน้าบุ๊กบุ๊กใจเย็นบุ๊กไม่บุ๊กรีบต่อไปบุ๊ก รินคอนเลยคืออะไรอะ ไม่ผมมีไอเดียเปลี่ยนตัวในหัวแล้วไม่เป็นไรครับ ขอเจ3ก็ได้ปะ อย่างน้อย เอ้าไม่เห็นคาวคัชเชอร์ชิบหายแล้ว not good ไม่เห็นว่ามันมีฮาวคัชเชอร์อีกอันนึงเสียดายเสียดายเลือดหายไป600เดี๋ยวนะเป็นว่าการวางตัวที่โง่มาก
I've got you in my sights.
กันนี่การนี่การโดเตะการโดเตะ ไม่ยอมแพ้น้องจริง บางไว้โอ้ my god ไอโคสวยมากไอโคสวยมาก ไม่ เกมอาจจะเปลี่ยนนิดนึงนะครับ คุณต้องการปูอะ ใครเอาตาวอยวะ ผมเห็นแล้ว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  yes เอาตาเดดไอไปได้เดดไอเท่าไหร่อ่ะ นี่ก็เห่าคัดเชอร์ตลอดเลย อ่ะทุกคนครับทุกคนมีหน้าที่ในการขัดขวางไม่ให้ ตั้งแต่ผมทำมาเรายังไม่เคยทำสิ่งนี้แต่ในตอนนี้เราจะทำสิ่งนี้นั่นก็คือ1 2 3สลับ บ๊ายบาย
Surprise, motherfucker.
แล้วทำไมมาสลับตามรอบนี้ แล้วเล่นมาก่อนหน้านี้ไม่สลับทำไมมาสลับรอบนี้ จริงเร็ว เร็วที่หนึ่งให้เขาด้วยคนจะได้เล่นเต็มเซิร์ฟเล่นเต็มเซิร์ฟ เล่นเต็มเซิร์ฟไปเลย ไอ้กอด เล่นเต็มเซิร์ฟเล่นเต็มเซิร์ฟเล่นเต็มเซิร์ฟจริง เย้ กูทำได้ GG ว้าวและนี่ครับก็เป็น comp ลับของ TFT Set 9 นะครับหมายเลข 3 กับ comp ไม่ลับ Jinx Reroll นะครับไปเล่นกันได้ที่ 1 มาแล้วเวียโก้ได้ที่ 1 Jinx ก็ได้ที่ 1 ด้วยนะครับไปเล่นกันได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิป zalvo ต่อไปนะครับวันนี้บ๊ายบาย